หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ลาดตระเวนเส้นทางนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 12 เสียงจากไอ้ปรสร้ายกระบอกนั้นเงียบลงแล้วในใจไม่อยากจะคิดว่ามันหมดฤทธิ์แต่ที่เงียบไปคงเป็นการหดหัวเข้ากระดองพร้อมจะออกมาพ่นพิษใหม่ได้ทุกเวลา สิงห์ทองมองเห็นพวกสิงห์3และสิงห์4เคลื่อนที่เข้าหาแนวป่าทางทิศ3นาฬิกาเพื่อมาสมทบผบ.ร้อยให้เร็วที่สุดไม่มีการหยุดชะงักเลยแม้ในขณะที่ดอกันเนอร์จากเฮลิคอปเตอร์ gunship ระดมยิงเข้าใส่ปรส82กระบอกนั้นประสาททุกส่วนพวกเขาเริ่มเข้าสู่อาการตรึงเครียดเสียงปืนทางด้านสิงห์1และสิงห์2คือเครื่องชี้บอกถึงสภาพสถานการณ์ในปัจจุบันการมาของเหล่าทหารราบไม่ได้เป็นความลับกับพวกผกค.เลยการปฏิบัติการเข้ายึดที่หมายมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่วางแผนไว้ในแผนที่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ง่ายอย่างที่คิดกันเลยแต่กลับตรงข้ามฝ่ายทหารราบต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบทั้งภูมิประเทศกำลังคนและขวัญกำลังใจฝ่ายผกค.มีความชำนาญคุ้นเคยต่อภูมิประเทศมากกว่าหลายเท่าโดยเฉพาะอาวุธยาวอย่างปรส82มิลลิเมตรกระบอกนั้นมันคือเสี้ยนหนามใหญ่ที่คอยทิ่มแทงฝ่ายทหารอยู่แม้ฝ่ายทหารราบจะมีปืนกลอากาศจากเฮลิคอปเตอร์ gunship แต่จะมีประโยชน์อะไรเมื่อเฮลิคอปเตอร์ต้องกลับไป
สิงห์ทองจากสิงห์สองเปลี่ยนจากสิงห์ทองทางสิงห์สามกับสิงห์สี่ว่าไงตอนนี้เพราะทางสิงห์สองกำลังจะละลายหมดแล้วพี่มันกดหัวอยู่จนเคลื่อนไหวไม่ได้เลยพยายามต้านมันไว้ก่อนเดี๋ยวส่งคนไปช่วย จากสิงห์สองถ้าจะช่วยต้องช่วยให้เสร็จก่อนมืดนะเพราะถ้ามืดคงทำอะไรไม่ได้เปลี่ยนโอเคทราบ
สิงห์ทองตอบไปด้วยเสียงที่ค่อยจนเกือบจะไม่ได้ยินก้มมองนาฬิกาที่ข้อมือจึงทราบว่าเวลานี้เกือบ5 โมงเย็นแล้วสถานการณ์ที่ติดพันมาโดยตลอดทำให้ลืมไปว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้วโดยไม่รู้ตัวเลยแม้แสงแดดจะผ่อนคลายลดความแผดกล้าลงมากแล้วก็ตาม สายตาสิงห์ทองเมื่อมองไปทางบรรดาเฮลิคอปเตอร์ทั้งหลายที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศอย่างไร้ความหมายความคิดทุกอย่างมันสับสนไปหมดการสูญเสียกำลังคนไปมากเวลาที่เหลือน้อยภารกิจที่ต้องปฏิบัติให้สำเร็จคนตายคนเจ็บและแผนการที่จะนำมาแก้ไขสถานการณ์ทั้งหมดวุ่นวายไปหมดในสมองไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดี ขณะที่กำลังเหม่อลอยอยู่นั่นเอง
สิงห์ทองจากเหยี่ยวแดง จากสิงห์ทอง
เสียงของสิงห์ทองอ่อยลงเหมือนหมดอาลัยตายอยากต่อทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่จะตอบวิทยุของเหยี่ยวแดง
สิงห์ทองเดี๋ยวผมลงไปรับศพนะให้ทางคุณจัดคนขนศพไปคอยจุดที่ให้ผมลงนำศพทั้งหมดมาเลยนะแล้วอย่าลืมศพนักบินคนของผมด้วยโอเคไหมโอเคเหยี่ยวแดงแล้วผมฝากคนเจ็บชุดที่ลงเมื่อกี้ด้วยนะโอเคสิงห์ทองเริ่มเลยเวลามีน้อย
พอดีสิงห์3สิงห์4เคลื่อนที่มาถึงสิงห์ทองจึงสั่งการต่อทันทีสิงห์4จัดคนไปทั้งหมดเลยเอาศพกับคนเจ็บของเราไปส่งให้ที่ฮอที่จะลงมารับแล้วจัดคนไปเอาศพนักบินออกมาส่งให้เขาด้วยไปได้เลยไปครับพี่ สิงห์สี่ออกเดินทางย้อนกลับทางเก่าทันทีอย่างไม่มีข้อสงสัย
เหยี่ยวแดงจากสิงห์ทองจากเหยี่ยวแดงเหยี่ยวแดงทางผมยังมีคนเจ็บคนตายอีกเยอะแยะเลยจะช่วยเอากลับไปด้วยเลยได้ไหมตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ในที่ปะทะยังเอาออกมาไม่ได้เลยแล้วคิดว่าใช้เวลาสักเท่าไหร่ถึงเอาออกมาได้ก็คงหลังมืดแล้วนั่นแหละถ้างั้นหาทางเอาคนเจ็บออกมาก่อนทางผมจะรอได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะเพราะน้ำมันมีจำกัดโอเคเหยี่ยวแดงจะลองพยายาม
เฮลิคอปเตอร์3ลำติดปืนกล gunship ลดระดับลงเตรียมบินวนเวียนเหนือเป้าหมายปลสนั่นอีกครั้งขณะที่อีก2ลำบินวกออกไปทางขวาเพื่อเตรียมลงรับศพและคนเจ็บ ชุดสิงห์สี่ประมาณ 17-18 นายช่วยกันกุลีกุจอหิ้วปีกประคองคนเจ็บออกไปขณะที่กำลังบางส่วนล่วงหน้าไปก่อนเพื่อรวมศพพวกของตัวเองที่ตายอยู่กลางลานดูจะไม่มีปัญหาเท่าใดนักแต่ศพของนักบินจะมีเหลือติดซากเครื่องสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้บ่อยครั้งที่ศพนักรบจากสมรภูมิได้ไปเพียงมือแขนหรืออวัยวะเพียงบางส่วนเท่านั้นที่กลับมาเอามาเพื่อบำเพ็ญกุศลหรือเพียงเพื่อเอามาให้ลูกเมียพ่อแม่ดูว่าเขาตายแล้วตายจริงๆไม่ได้หลบไปมีเมียน้อยที่ไหน เฮลิคอปเตอร์3ลำติด gunship ที่บินเหนือที่ตั้งปลสทำหน้าที่คุ้มกันเริ่มปล่อยกระสุนลงสู่บริเวณนั้นอีกครั้งแม้ไม่มากไม่รุนแรงกว่าครั้งแรกแต่ก็เป็นการกดหัวไว้ไม่ให้มันลุกขึ้นมาตั้งหลักได้อาจจะเป็นคราวโชคดีของเหยี่ยวแดงก็ได้ที่ไอ้พวกผกคไม่ได้ย้ายที่ตั้งปลสขณะที่ว่างเว้นจากการยิง ดังนั้นช่วงระยะเวลาไม่นานนักการลำเลียงคนเจ็บและศพคนตายจึงสำเร็จลงได้ด้วยความเรียบร้อย
สิงห์สองจากสิงห์ทองจากสิงห์สองเปลี่ยน จากสิงห์ทองให้สิงห์สองหาทางลำเลียงคนเจ็บออกมาที่ลานสีดำจะได้ไหมไม่ไหวแล้วพี่ตอนนี้คนเจ็บมีจำนวนมากกว่าคนดีแล้วตอนนี้พวกผกคมันเริ่มบีบวงล้อมใกล้เข้ามาแล้วห่างจากเราประมาณ50 เมตรเท่านั้นเองโอเคเดี๋ยวไปช่วย
สิงห์ทองเดินนำทันทีติดตามด้วยลูกน้องชุดตัวเองสมทบกับชุดสิงห์สาม รูปขบวนทางยุทธวิธีใช้แบบหน้ากระดานขยายปีกออกกว้างเกือบ100 เมตรการเคลื่อนที่กระทำอย่างรีบเร่งระยะทางประมาณ 1,200 เมตรถึงจุดปะทะถ้าเป็นการเดินธรรมดาธรรมดาใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงต่อสภาพป่าที่ค่อนข้างทึบกระนั้นสิงห์ทองก็ไม่ลืมที่จะสั่งให้สิงห์สี่ตามไปเป็นส่วนหนุน สิงห์ทองนำกำลังออกจากบริเวณตีนเนินได้ยังไม่ถึง100 เมตรก็ต้องหยุดชะงักลงอีกเสียงไอ้ปลส82กระบอกนั้นทักทายมากระจายกำลังกันออกไปสิงห์ทองตะโกนสั่งการ คราวนี้มาอีกครั้งบรรดาทหารราบทั้งหมดต่างวิ่งเข้าที่กำบังอย่างรวดเร็ว
อย่าหยุดอยู่กับที่พวกเราไม่งั้นจะกลายเป็นเป้านิ่งลุกต่อไปข้างหน้าพยายามเข้าทางขวาที่กำบังไว้
สิงห์ทองสั่งการขณะยืนพิงต้นไม้ใหญ่กวาดสายตาตรวจดูแนวเคลื่อนที่ซ้ายทีขวาทีแล้วเคลื่อนตัวเองออกนำต่อทันที เสียงปืนทางด้านหน้าที่สิงห์หนึ่งสิงห์สองยังคงดังมาให้ได้ยินควบคู่กับเสียงของปรสที่มาเป็นระยะชุดที่มากับสิงห์ทองยังปลอดภัยจากพิษสงและปรสกระบอกนั้นอยู่ขณะที่สิงห์หนึ่งสิงห์สองเริ่มหวาดผวาหนักขึ้นเมื่อได้ยินเสียงปรสกระบอกนั้น สิงห์ทองเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกจนเหลือระยะอีกประมาณ800เมตรจะถึงที่ตั้งคลังอาวุธของมันและอีกประมาณ 1,000 เมตรจะถึงที่ตั้งของพวกตัวเอง โอ้ยผู้กองผมถูกกับ นายสิบทหารราบผู้เคราะห์ร้ายร้องออกมาจนสุดเสียงขาขวาแกขาดหายไปในพริบตาร่างทั้งร่างล้มกองกับพื้นหมดสติทันที ไอ้หมอจัดการห้ามเลือดก่อนสิงห์สามอยู่ใกล้สั่งการแทนทันทีนายสิบพยาบาลจัดการเอาผ้ารัดขาบริเวณเหนือหัวเข่าทั้งที่เลือดยังพุ่งกระฉูดออกมาเพราะเส้นเลือดใหญ่ขาด พวกเราลุกต่อไปสิงห์ทองสั่งการอีกขณะที่กำลังพลสองคนช่วยกันหามคนเจ็บย้อนกลับไปให้สิงห์สี่ที่ตามหลังมาแต่การเคลื่อนที่ก็ไปได้อีกเพียงเล็กน้อย เสียงกับระเบิดดังขึ้นอีกสองลูกทั้งปีกซ้ายและปีกขวา ใครเป็นอะไรหรือเปล่าวะสิงห์ทองตะโกนถามออกไปความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกกระสุนปรสยิงตามรอยควันระเบิดที่ลอยตัวขึ้นมาอีกถึงจะเป็นการยิงสุ่มแต่ก็ได้ผลเพราะทำให้ขบวนสิงห์ทองต้องหยุดชะงักลงอีก ตายคาที่เลยครับเสียงจากปีกซ้ายรายงานเข้ามาแน่นอนที่สุดกับระเบิดลูกนั้นแจ็คพอตพอดี ทางขวาแล้ววะตายเหมือนกันครับเอาศพกลับไปข้างหลังด่วนสิงห์ทองเริ่มเครียดออกมาแค่300เมตรตายไปแล้ว2บาดเจ็บ1รีบคว้าวิทยุทันที
เหยี่ยวแดงจากสิงห์ทองจากเหยี่ยวแดงเปลี่ยนจากสิงห์ทองอยากให้เหยี่ยวแดงหาทางเข้าทำลายปรสกระบอกนั้นให้หน่อยได้ไหมคาดว่ามันยังอยู่ที่เดิมเสียใจด้วยนะสิงห์ทองเพราะทางผมมองไม่เห็นเป้าหมายเลยมันมืดแล้วนะโอเคเหยี่ยวแดงแล้วผมหาทางจัดการเองสิงห์ทองเอาคนเจ็บออกมาได้หรือยังยังเลยสงสัยจะเอาออกมาไม่ได้คืนนี้ถ้างั้นคืนนี้ผมกลับก่อนนะแล้วเช้าจะมารับใหม่เตรียมไว้พร้อมเลยโอเคไหมโอเคเหยี่ยวแดงช่วยรายงานให้สอนทองทราบด้วยนะผมต้องการกำลัง1กองร้อยตอนนี้กำลังผมเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วโอเคจะบอกให้โชคดีนะสิงห์ทอง
เฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดที่เหลือ5ลำจากจำนวนเดิม6ลำดึงตัวเองห่างออกไป เสียงกับระเบิดดังขึ้นอีกคราวนี้ดังตรงหน้าสิงห์ทองนั่นเองเสียงปรสตามมามันสังเกตจากประกายไฟกับระเบิดแล้วใช้เป็นจุดเล็งอย่างได้ผลสิงห์ทองต้องขบคิดอย่างหนักอีกครั้ง
พวกเราเคลื่อนที่ช้าๆระวังกับระเบิดให้ดี
ยังไม่ทันสิ้นเสียงสิงห์ทองเสียงกับระเบิดทั้งปีกขวาดังมาอีก
ใครเป็นอะไรหรือเปล่า ขาขาดสองข้างเลยครับ
หมดกันลูกน้องกูสิงห์ทองบ่นออกมาอย่างเลื่อนลอย
ให้หมอช่วยมันแล้วส่งไปข้างหลัง
สิงห์ทองสั่งการแล้วเคลื่อนที่ต่อไปอีกโดยไม่รีรอใดๆสิงห์ทองไม่มีโอกาสรู้มาก่อนเลยว่าการมาของตนและการประจำอยู่บนเนินเกือบตลอดครึ่งวันนั้นตกอยู่ในสายตาพวกผกคโดยสิ้นเชิงผกคมันรู้อยู่แล้วว่าอะไรคือเป้าหมายของสิงห์ทองหรือทหารราบชุดนี้ดังนั้นมันจึงมีเวลาอย่างเพียงพอที่จะจัดการวางสนามกับระเบิดพวกผกคไม่เสียเวลาหาระเบิดมาทำกับเลยเพราะคลังอาวุธกระสุนและระเบิดของมันอยู่ตรงนั้นนั่นเองกำลังของสิงห์ทองจึงเหมือนแมลงที่บินเข้ากองไฟ การดำเนินกลยุทธ์ที่ผิดวิธีของสิงห์ทองทำให้ต้องพบการสูญเสียอย่างหนักในสภาพการเช่นนี้สิงห์ทองไม่มีการเข้ายึดเป้าหมายได้แน่ๆการเคลื่อนกำลังเป็นไปอย่างเชื่องช้าที่สุดความมืดเข้าปกคลุมการตรวจการทำไม่ได้ขนาดมีแสงสว่างให้เห็นพวกของสิงห์ทองยังไม่มีทางค้นหากับระเบิดได้แล้วในความมืดแบบนี้ยิ่งไม่มีทางใหญ่เลย เสียงกับระเบิดดังขึ้นอีก
โอ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยสิวะ
ร่างนายสิบคนนั้นถูกสะเก็ดระเบิดเป็นแผลเวอะวะเกือบกระทั่งทั่วตัวร้องครวญครางออกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสก่อนที่สิงห์ทองจะมีโอกาสได้สอบถามเสียงปรสกระบอกนั้นตามมาอีกกระสุนกระทบยอดไม้เหนือจุดที่ตั้งกับระเบิดประกายไฟวาบจนแสบตาเสียงระเบิดของมันดังอยู่เหนือหัวมันรุนแรงยิ่งกว่าเสียงฟ้าผ่าเสียงสะเก็ดของมันตัดกิ่งไม้เล็กกิ่งไม้น้อยบริเวณนั้นร่วงพื้นเสียงดังกราวใหญ่พวกทหารราบหลายคนได้ยินเสียงสะเก็ดเหล็กเฉียดถากต้นไม้ข้างๆตนเอง
เอาคนเจ็บถอยเข้าไปที่เหลือเคลื่อนที่ต่อไป
สิงห์ทองสั่งการต่อไปอีกเสียงปืนทางด้านสิงห์หนึ่งสิงห์สองยังดังมาพอได้ยินแม้ประปรายมันผสมกันทั้ง M16 และอากาบางครั้งมีเสียง M79 แทรกมาด้วยแต่เสียง RPG หัวปลีมรณะดูเหมือนจะหายไปแล้ว
สิงห์สองจากสิงห์ทองจากสิงห์สองสถานการณ์เป็นไงบ้างยังอยู่สภาพเดิมพวกผมเคลื่อนตัวไม่ได้เลยได้แต่หมอบนิ่งอยู่โอเคดีแล้วทำใจดีๆไว้กูกำลังไปช่วย
นั่นเป็นคำพูดให้กำลังใจกันมากกว่าสิงห์ทองยังเชื่อมั่นในตัวเองว่าสามารถเข้าไปช่วยลูกน้องได้พวกล่าสังหารซุ่มสังเกตการบนเขาได้ยินเสียงสั่งการทางวิทยุโดยตลอดต่างพากันสงสัยว่าใครที่เป็นคนวางแผนกลยุทธ์ในครั้งนี้ทำไมสิงห์ทองจึงใช้รูปขบวนหน้ากระดานเข้าตีในเวลากลางคืนและไม่เข้าใจว่าทำไมสิงห์ทองจึงได้ปล่อยให้สถานการณ์มันเลวร้ายจนถึงขนาดนี้ลองแบบนี้แล้วต่อให้เทวดาก็ไม่สามารถแก้ไขได้